ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ เช้านี้ก็เหมือนเดิมอีกค่ะ ทำบุญตักบาตรก่อนนะคะ ค่ะ หลังจากที่ทำบุญตักบาตรเสร็จแล้วก็ทำความสะอาดเหมือนเดิมแล้วค่ะ ก็ให้เด็กๆมารอในกรงเล็กนะคะ รอแล้วรออีกรอแม่นะคะ รอนานมากนะคะ รอจนหน้าดูสิคะหน้าหิวค่ะหน้าหิวนะคะ พี่บุญมีก็หน้าหิวเหมือนกันค่ะหิวแล้วครับหิวแล้วนะครับ แต่ก็ต้องรอก่อนนะคะ เพราะว่าอะไรอะไรก็ยังไม่เสร็จ เพราะว่าวันนี้ทำธุระกับเด็กๆเสร็จแล้วก็จะไปดู เหล็กนะคะ เหล็กกับตาข่ายเพื่อมาทำประตูนะคะว่ามันจะแพงไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไปดูก่อนอย่างงี้นะคะ ไปดูก่อนดูสิคะรอแม่จนหลับเลยค่ะ รอแม่หิวจนหลับอ่ะก็ได้เวลาแล้วนะคะ ได้เวลาเด็กๆดื่มนมแล้วค่ะ กินอาหารหิวโหดเลยค่ะ รุ่นหิวโหดนะคะ ให้มาตั้งเยอะค่ะ กินจนจะหมดนะคะ กลับมาเกลี้ยงเลยค่ะ เกลี้ยงที่ใส่อาหารจนหมดเลยนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นมา แม่น้อยก็ได้แวะนะคะ ได้แวะไปซื้อขนมนะคะ ซื้อขนมมาแพ็คขายนะคะ ก็กราบขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีที่มีเมตตานะคะ ขอให้ท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะคะกราบขอบพระคุณท่านมากๆเลยค่ะ ที่ท่านเอ็นดูแล้วก็เมตตาเด็กน้อยบ้านสามบุญนะคะสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ